จ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋น้องควายครับ น้องควายสงสัยนะว่าใครหนอมายืนถ่ายรูป นี่ก็เป็นฝูงควายนะครับ มากินหญ้าในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับท่านผู้ชม ได้อีกบรรยากาศหนึ่งมาฝากนะครับ นอกจากมาชม ภาพบรรยากาศฟ้าหลังฝนนะครับผมพายุเข้าแล้วก็มา ชมวิวสวยๆด้วยนะครับ มาดูน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ปีนี้นะครับผมว่าน้ำจะขึ้นเยอะขนาดไหนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ พาท่านผู้ชมมาชมวิวนะครับที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มาดูปริมาณน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วก็ พายุฝนเข้านะครับ ช่วงนี้มาลุ้นน้ำกันนะครับ มาจากช่องเจเอ Channel ครับพอดีแยกคอนเทนต์แยกช่องมานะครับ เป็นเอ ASurachaiChannel นะครับ ช่องเดิมเจเอ Channel ก็จะเป็นแนวเกษตรนะครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำในเขื่อนป่าสักกันเลยครับผม ครับจากปีที่แล้วนะครับ น้ำขึ้นไปถึงป้ายทะเลน้ำจืดนะครับ ที่เห็นอยู่มุมบนนะครับ ทางซ้ายมือนั้นคือป้ายทะเลน้ำจืดนะครับผม น้ำจะขึ้นไปถึงป้ายทะเลน้ำจืดนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะแล้วก็แห้งลงไปเยอะมากๆเลยครับท่านผู้ชม แห้งลงไปนะครับ ลดลงไปตอนนี้น้ำเหลือไม่ถึง 10% ครับ ดูสิครับแห้ง เป็นเกาะเป็นดอนนะครับ แล้วก็ถ้า เห็นสะพานร้างนะฮะสะพานร้างกลางน้ำนะครับ นี่ครับจุด unseen ครับอยู่ตรงกลางภาพนะครับ จะเห็นเป็นสะพานร้างกลางน้ำนะครับท่านผู้ชม เป็น unseen ของลพบุรีนะครับ ปกติน้ำจะท่วมนะครับ เต็มไปหมดตอนนี้ก็แห้งนะครับ เห็นดินนะครับ ขึ้นมาเป็นเกาะเป็น ฮะ เป็นเกาะเกาะเลยนะครับ น้ำแห้งมาก ช่วงนี้เขื่อนก็ปิดนะครับ ให้ปลาวางไข่นะครับ งดหาปลานะครับ ช่วงนี้ก็ ให้ปลาวางไข่ครับท่านผู้ชม เพราะว่าฝนเริ่มมาแล้วพายุฝนตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วนะครับ ฝนเริ่มตกติดต่อกันนะครับ ช่วงนี้นะครับ เราก็มาตามดูพายุฝนมาดูว่าน้ำจะขึ้นมาครับ มากน้อยขนาดไหนนะครับ หลังจากที่ลดลงไปไม่ถึง 10% แล้วนะครับ ตอนนี้ครับ ครับช่วงนี้ก็พายุฝนนะครับเข้า จะตกนะครับต่อเนื่องยาวนานกันนะครับผม ฟังจากข่าวกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็มารอติดตามดู ฝนกันนะครับ ฝนตกทางภาคเหนือนะครับน้ำถึงจะไหลลงมาสู่เขื่อนนะครับ มารอชมนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับเรานับก้าวกันนะครับ เรานับก้าวกันจำได้ไหมครับท่านผู้ชมจากช่องจ่าเอ Channel นะครับ ตอนนี้ก็มาทำอีกช่องหนึ่งนะครับเป็นช่องใหม่นะครับ ASurachaiChannel นะครับ ในช่องของจ่าเอ Channel ก็เป็นแนวเกษตรอยู่ตอนนี้นะครับผม ท่องเที่ยวนะครับชมน้ำในเขื่อนป่าสักก็ ทำกินทำขายก็มาทำเป็นช่องนี้นะครับช่องที่กำลังชมอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ รอลุ้นกันนะครับว่าน้ำจะมาถึงไหมนะครับป้ายทะเลน้ำจืดเมื่อปีที่แล้วนะครับท่วมเลยนะครับ เลยขึ้นไปนู่นแล้วครับผม ด้านบนโน้นนะครับ เกือบถึงท่าปลาเลยนะครับที่หลังคาสีฟ้าๆนั้นคือท่าปลานะครับ มะนาวหวาน นะครับท่าปลามะนาวหวานหรือแพปลามะนาวหวานนะครับผม น้ำขึ้นไปถึงด้านบนนะครับจัดงานลอยกระทงนะครับ น้ำขึ้นไปถึง ครับต้นไม้เขียวๆนู่นนะครับหลังคาสีเขียวๆนะครับ เราก็มารอลุ้นกันนะครับว่าน้ำจะขึ้นไปถึงเหมือนเดิมหรือไม่นะครับเพราะว่าปีที่แล้วน้ำท่วมมาครับถึงป้ายทะเลน้ำจืดตรงนี้นะครับแล้วก็ท่วมไปถึงข้างบนนะครับ เราก็มารอลุ้นกันนะครับเพราะว่าน้ำแห้งลงไปนะครับ แห้งลงไปมาก เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศอีก ด้านหนึ่งนะครับ ฝั่งทิศใต้ของทะเลน้ำจืดนะครับทะเลน้ำจืดนี้จะอยู่ทางทิศเหนือนะครับ ฝั่งทางด้านทิศใต้ก็จะมีวิวสวยๆนะครับทางด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวตามไปกันเลยครับ ไปดูวิวสวยๆนะครับใกล้ๆเขาพระทางด้านโน้นนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศฟ้าหลังฝนนะครับเพราะฝนเพิ่งลงไปนะครับพายุฝน สวยงามนะครับฟ้าหลังฝน ก็จะมองเห็น หมู่บ้านเก่านะครับเป็นพื้นที่หมู่บ้านเก่าของ ท่าตัดลานนะครับผม บ้านทุ่งยะหวาย ที่มองเห็นเป็น ตอดำๆนั้นคือ ตอไม้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นตอมะพร้าวนะครับเมื่อก่อนนี้จะปลูกมะพร้าวกันเยอะมากนะครับผม น้ำแห้งลงไปเยอะนะครับ เกือบเห็นแม่น้ำเก่านะครับ แล้วก็เห็นท้ายของเขาพระนะครับ เราใกล้เข้ามาถึงเขาพระกันแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้ๆอีกนะครับ ครับ ถัดจากท่าตะลานมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณทุ่งหญ้าหวายเก่านะครับท่านผู้ชม เมื่อก่อนนี้จะนิยมนะครับ ปลูกมะพร้าวนะครับ เป็นสวนมะพร้าวนะครับ ก็เห็นตอที่เป็นแถวๆนะครับ เมื่อก่อนนี้จะเป็นแถวของมะพร้าวนะครับ พอมีเขื่อนป่าสักขึ้นมาเราก็เลยต้องตัดนะครับมะพร้าวออกนะครับ เพื่อจะให้สะดวกนะครับ ต่อกรมประมงนะครับ แล้วก็ชาวประมงในการหาปลานะครับ ถ้ามีต้นมะพร้าวก็จะระเกะระกะใช่ไหมเลยต้องตัดทำลายนะครับ ก็จะคงเหลือไว้สภาพตอมะพร้าวนั่นเองนะครับผม บรรยากาศฟ้าหลังฝนสวยมากนะครับ เราอยู่บริเวณเขตทุ่งหญ้าหวายเก่านะครับ ตอนนี้ก็เป็นมะนาวหวานนะครับผม เขตตำบลมะนาวหวานนะครับ ใกล้เขาพระเข้ามาทุกทีแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราขยับไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ไปดูบรรยากาศเขื่อนป่าสักนะครับ ในหน้าแล้งเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ มาลุ้นกันว่าน้ำจะขึ้นมากน้อยขนาดไหนครับ ปีนี้นะครับผม หลังจากที่แล้งมานานนะครับ ตอนแรกฝนทำท่าจะดีนะครับ มาแต่ต้นปีนะครับ พอเข้าฤดูฝนแล้วฝนเพิ่งมานะครับ จ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋น้องควายครับ น้องควายสงสัยนะว่าใครหนอมายืนถ่ายรูป นี่ก็เป็นฝูงควายนะครับ มากินหญ้าในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับท่านผู้ชม ได้อีกบรรยากาศหนึ่งมาฝากนะครับ นอกจากมาชมภาพบรรยากาศฟ้าหลังฝนนะครับผมพายุเข้าแล้วก็มาชมวิวสวยๆด้วยนะครับ มาดูน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ปีนี้นะครับผมว่าน้ำจะขึ้นเยอะขนาดไหนครับ ชมวิวสวยๆไปด้วยกันครับ ขี่รถนะครับ ชมวิวถนนครับริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับท่านผู้ชม นี่ก็เข้ามาเขตมะนาวหวานนะครับ ที่ใกล้เขาพระที่สุดนะครับผม นี่คือวัดเขาพระพระอาจารย์สวงนะครับ ครับน้ำแห้งเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม ขออภัยที่ภาพอาจจะสั่นๆบ้างนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม ASurachaiChannel จนจบคลิปนะครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บรรยากาศฟ้าหลังฝนครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ ASurachaiChannel ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม มารอลุ้นน้ำกันครับว่าน้ำจะขึ้นมากน้อยขนาดไหนปีนี้นะครับพายุฝนมาแล้วนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับโชคดีเป็นของทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
Kick.